เดี๋ยวนี้จะมาดูวิธี การประกอบฝาหน้าพระลอยองค์นะครับ อันนี้ที่แต่งแกนไว้ให้ หูของพระอยู่กึ่งกลางแกนนะครับ นี่อันนี้นะผมประกบฝาไว้แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้ ฝาเวลาประกบแล้วนะครับให้เหลือช่องว่างไว้ระหว่าง ฝากับแกนบริเวณฐานนี้นะครับประมาณ 0.5 มิลนะครับ เวลาเราประกบแล้ว ไม่ให้สนิทกับ ไม่ให้ติดกับแกนเหมือนด้านบนนะครับ เนี่ย จะสามารถเอาใบมีดอะไรสอดได้อย่างนี้เลยนะครับ ให้เหลือพอประมาณนะครับ เวลาเราลนไฟ นั่นแล้วฝาจะไม่เสียทรงนะครับ เพราะว่า เนี่ย ฝามันจะค้ำฐานตรงแค่ ตรงมุมนี้เฉยๆนะครับ จะไม่โดนข้างหน้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่ามันจะมีช่องอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็เอาตัวหนีบอ่อนๆหนีบไว้นะครับ ตัวหนีบเก่าๆผมจะเก็บไว้ผมจะไม่ทิ้งนะครับ ผมจะหนีบอ่อน หนีบไว้อย่างนี้เลยเนี่ย หนีบไว้เงี้ย นี่ครับ จะเห็นว่าแกนมันจะเกือบติดเลยนะครับ เนี่ยยังเอาสอดเข้าไปได้นะครับ เนี่ย ใบมีดยังสอดเข้าไปได้ เพราะว่าตัวหนีบเราอ่อน แล้วคราวนี้เราจะใช้ไฟแช็กอะลนบริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ต้องลนเลยมาครับ ลนแค่บริเวณตรงมุมนี้ ตรงฉากนี้นะครับ ตรงมุมฉากนี้ ให้ฝาเขายุบมาติดกับแกนนะครับ นี่ครับไฟแช็กนะครับ เนี่ยลนแค่ตรงนี้นะครับ ลนมันผ่านนะครับ ยิงมันผ่านอย่างเงี้ย พอยิงมันผ่านปุ๊บ เราก็เอาตัวหนีบข้างๆไว้ แล้วฝามันจะลงมาหนีบกับแกนเองนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะไม่เสียทรง ถ้าเราเหลือไว้ น้อยๆมันจะไม่เสียทรงครับ ถ้าเราไปเหลือช่องว่างไว้เยอะ เวลาเราลนไฟเงี้ยมันจะเสียทรงนะครับ เรายิงมันผ่านเนี้ยปึ๊บ แล้วเราก็เอาตัวหนีบอ่อนออกนะครับ เอาตัวหนีบอ่อนออกแล้วก็เอาตัวหนีบแข็งหนีบได้เลย เพราะเรายิงไฟไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ยิงรอบนะครับ ยิงมันผ่านเนี่ย ยิงมันผ่านเนี่ยสังเกตดูฝาจะไม่เสียทรงเลยนะครับ จะไม่มีรอยเลย แล้วก็คราวนี้ ฝากับแกนก็จะติดกันแล้ว แค่นี้ก็อยู่นะครับ จะไม่หล่นแล้วนะครับ เนี่ย เพราะว่า แล้วแต่งเอียง taper ไว้ไม่ให้พระ หลุดมาจากทางหลังแกนได้ ด้านหน้าเราก็ เอาฐานฝาบังคับไว้ นี่ครับ พระก็จะหน้าไม่งุ้มนะครับ จะเห็นว่าหูยังอยู่กลางแกนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็เดินน้ำยาได้ปกติแล้วครับคราวนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับ เนี่ยไม่หล่นแล้วไม่ขยับ เนี่ยจะสังเกตว่า ฝาจะไม่เสียรูปทรงเลยนะครับ เราลนไฟก็ไม่เสียทรงเพราะว่า มันเหลือช่องว่างนิดเดียวนะครับ แค่ใบมีดเดินน้ำยารอดได้นะครับ ไม่เกิน 0.5 นะครับให้เหลือไว้ เราคำนวณจากบล็อกนี้ครับที่เราลองไว้ครับลองวัดดูไม่ให้เกินออกมาจากฐานพระนะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็จะเดินน้ำยา ได้แล้วครับ ฝาไม่เสียทรงเลย โอเคนะครับ